นางนิชาภัทร รักษากุล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอตาลสุม สาธิต การขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาชนิดน้ำ โดยวิธีธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมี รายละเอียดดังคลิปดังต่อไปนี้
หัวเชื้อไตรโคเดอร์มาเนาะเป็นแบบน้ำนะคะ อันนี้เรา
เชื้อตัวนี้มันใช้ที่ไหน
อันนี้
เฮ็ดแล้วก็ใส่เลยบ่คะหรือ
ส่วน อันนี้ส่วนมากนั้นมันสิเป็น
โอ้ยอย่าขู่เนาะ
ของสำนักงานเกษตรที่จะมาให้ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนะคะ ศูนย์ประจำอำเภอเนาะเขาก็จะมาขยายนะคะ ตัวนี้ แต่ตัวนี้เราสามารถใช้ขยายได้เลย
มันยากอยู่แล้ว
ขยายเป็นหัวเชื้อได้เลยนะคะตัวนี้เนาะ
ให้พี่บุดาจ้ะ
น้ำเปล่า น้ำเปล่า
มาดังย้อนนะ
น้ำธรรมดา
ทดสอบ ผู้ใหญ่โทษ
ก็ใส่ลงไปเลย แค่นี้ แค่นี้นะคะ
ทดสอบทดสอบ ย่างไปว่าไดตัวนี้ไมโครโฟน
นี่ละ นี่ละนี่ละ
ซ้ำนี่ล่ะ
นี่
ซ้ำนี่ล่ะ
กระบอกนี่ เอาไปเอาซ้ำนี่เด้อ
โอ้ยใหม่คน
ท่านถ้าเป็นไปได้นะครับไปสร้างภาพนะครับก็คือไปยืนมุงดูนะครับเขาเรียกว่าไทยมุงนะฮะ
ก็เรา ประมาณ 3 ลิตร ประมาณ 3 ลิตรนะ 3 ลิตร
ไทยมุงไปยืนดู
น้ำตาลครึ่งกิโล ค่ะ
อะไรก็ได้ไปยืนดูนะครับเขาเรียกว่าไทยมุงไปยืนดูให้หน่อย
น้ำตาลครึ่งโลน้ำครึ่งลิตรโอ้ย3 ลิตรนะ3 ลิตร
นะครับคนสาธิตจะได้มีกำลังใจนะครับส่วนคนติว
อันนี้นะคะ อันนี้เราจะเอาทิ้งไว้
ส่งคืนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปประกอบกิจกรรมที่ตำบลอื่นด้วยนะครับ
เอาทิ้งไว้ประมาณ1 สัปดาห์ก็คือ1 อาทิตย์นั่นแหละ
ขอบคุณเครื่องเสียงดีๆนะครับ วันนี้เครื่องเสียงจาก
นะคะ เนาะ7 วัน 7วันนะคะ
ทีมงานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ทีนี้เราก็เอาไปใช้การใช้นะคะ
บ้านนามนนะครับที่สนับสนุนเครื่องเสียง
ก็คือ1 2ช้อนแกงอย่าไปใส่หลายเด้ เขาหยางูเขาตายเบิดเด้2ช้อนแกงกับน้ำ20ลิตร
เดี๋ยวน้องเก็บภาพด้วยนะครับ ภาพแต่ละฐานให้เก็บภาพด้วย
ใส่เขา
ภาพนิ่งภาพวิดีโอ
บ้านนั่นค่ะ อันนี้การันตีจากพ่อใหญ่นมนะ พ่อใหญ่นมทำมาแล้วนะ
ขยายแบบอะไรใส่อะไรคะโค้ดสีผลบ่คะหรือจะไร
อันนี้เราไป ฉีดพ่น
ขยายต่อ
อันนี้ขยายต่อได้
เดี๋ยวต้นไม้
เอาไปใส่น้ำที่